สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน พศ 2565 นะครับ ลุงพลก็จะไปสืบพยานนะครับ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้ก๊อกก๊อกนิวก็กำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปนะครับ พอดีว่ามาเห็นดอกไม้สวยๆที่หน้าบ้านก็เลยอยากจะเอามาให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมดอกไม้สวยๆที่หน้าบ้านก๊อกก๊อกนิวก่อนที่จะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ดอกไม้สวยๆนะครับ เป็นดอกบัวดินนะครับ ที่หน้าบ้านของก๊อกก๊อกนิวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่เป็นดอกบัวดินนะครับ เห็นไหมครับ มีหลายสีสันนะครับท่านผู้ชม มีสีเหลืองขมิ้น สีชมพู สีขาว แล้วก็สีเหลืองอ่อนนะครับ นี่บรรยากาศที่หน้าบ้านของก๊อกก๊อกนิวนะครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็จะมีฝนตกมา 2-3 วันติดต่อกันนะครับ มาถึงตอนนี้บอนบัวดินนะครับ ไม่ใช่บอนสี <laughs> พูดบอนสีจนติดปากนะครับ บัวดินนะครับก็ออกดอกมาให้เราได้ชื่นชมนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก เป็นสีสันสดสวยประดับที่หน้าบ้านเรานะครับ บัวดินโดยทั่วๆไปแล้วก็ถ้าเราไม่รดน้ำนะครับ มันก็จะติดดอกให้เราได้ชมอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าฝนมานะครับ ดอกบัวดินก็จะบานให้เราได้ชื่นชมนะครับ หลายๆคนก็จะเรียกว่าดอกไม้ฤดูฝนนะครับ Rain Flower นะครับ นี่แหละครับ มันจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แต่ว่าผมเองก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ว่าเขาเรียกว่าอะไรในแต่ละสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองขมิ้นนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผมปลูกใส่กับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เนี่ยที่อยู่ในกระถางนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นบัวดินนะครับ มาชมความสดชื่น ก่อนออกเดินทางนะครับ บัวดินสวยๆบัวดินนี่มันจะบานอยู่ประมาณสัก2 วัน 3 วันนะครับ วันที่3ก็จะเริ่มโรยแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ วันแรกมันก็จะออกมาตูมๆก่อน วันที่2มันก็จะเริ่มเหี่ยวแบบนี้นะครับนี่ นะครับ พอวันที่3มันก็จะเหี่ยวไปเลยนะครับเหี่ยวไปแบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้ครับ นี่ตอนนี้ดอกที่บานๆอยู่นี่เป็นวันที่2จะเข้าวันที่3นะครับนี่ นะครับวันที่3ก็จะเริ่มเหี่ยวไปแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ ผมก็จะปลูกไว้แยกสีนะครับในแต่ละกระถางเนี่ยนะครับจะแยกเป็นสีเพื่อว่าเวลาเราแบ่งปันให้กับคนอื่นไปปลูกเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องขุดสีผิดนะครับท่านผู้ชม นะครับ เราจะเลือกสีได้ง่าย แต่ว่าถ้าเราจะปลูกลงดินถ้าต้องการแบบว่าเอาไปปลูกจัดสวนอย่างนี้เราสามารถ ออกแบบแล้วก็วางสีให้ได้แบบว่าสวยตามใจเราเลยนะครับถ้าเรามีเยอะๆเนี่ยนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์นะครับการขยายพันธุ์เราก็จะขยายพันธุ์จากหน่อหรือว่าผ่าหัวนะครับแต่ว่าสีที่พิเศษหน่อยที่ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็คือ สีเหลืองขมิ้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับสีเนี้ย สีเหลืองขมิ้นนี่ เวลามันโรยไปแล้วมันจะมีเมล็ดนะครับ เราก็สามารถเอาเมล็ดไปหว่านได้แต่ว่าสีอื่นนี่ จะไม่มีเมล็ดนะครับสีอื่นจะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะครับมันจะมีหน่อเกิดขึ้นมาแล้วก็หรือว่าเราเอาหัวที่แก่แล้วหัวที่ใหญ่แล้วไปผ่า ขยายพันธุ์ได้นะครับ ส่วนการเพาะด้วยเมล็ดมันก็จะทำให้มันติดดอกช้าก็ใช้เวลานานนะครับเป็น 2-3 ปีนะครับถึงจะติดดอกนะครับ นี่ครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยนะครับคือ ผมเอาเมล็ดนะครับมาหว่านไว้นะครับมันก็จะเกิดแบบนี้แหละอันนี้เมล็ดนะครับเมล็ดบัวดิน นะครับ อันนี้ก็เป็นบัวดินอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นดอกใหญ่สีชมพูเหมือนว่านสีทิศเลยนะครับจะก้านใหญ่ดอกใหญ่แล้วก็ใบใหญ่ ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกใหญ่เหมือนกันนะครับแต่เป็นสีชมพูเข้มกว่าจะสวยมากนะครับ จะคนละแบบ นะครับ นี่คือบัวดินนะครับที่ หน้าบ้านของก๊อกก๊อกนิว นะครับนี่เห็นไหมครับให้ชม สวยๆก่อนเดินทางนะครับนี่ บัวดินนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ จังหวัดมุกดาหารกันนะครับขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย